ก็เพียงแค่เธอนะ hit me up.
เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรก stand by นะ หันขวาก่อนนะครับ และย่อลงยกแขนขึ้นครับผมเริ่มที่จังหวะที่ 6 และย่ำซ้ายก้าวขวาชี้ซ้ายนะครับที่และ 7 และก้าวซ้ายนะครับ มือตบอกเลยที่ 8 และนะครับ จากนั้นย่อลงนะครับ มือคัดฉากนะครับที่ 1 พร้อมกับเด้งเป้าที่และสลับซ้าย 2 และซ้ำ3 และขาซ้ายไขว้ด้านหลังขาขวากางแขนครับผมที่ 4 และย่ำซ้ายนะ มือขวากุมเป้าที่ 5 และเด้งเป้าไปข้างหน้านะครับปลายเท้าเป็นจุดหมุนเลยที่และ 6 และหมุนตัวย่ำซ้ายขวาสลับกันนะครับ มือขวาปาดลำตัวเลยที่และหมุน 7 ย่อลงครับผมที่ 8 ขาขวาอยู่หน้าขาซ้ายอยู่หลังนะครับ และว่ายขาขวาไปข้างหน้าเลย 1 2 และลุกขึ้นมาเร็วเลยครับผมชี้ขวา 3 มือซ้ายนะครับปัดเข้าเด้งเป้า 4 และปัดออกเด้งเป้า 5 พร้อมกับยกแขนยกขาเลย และสะบัดขาซ้ายไปด้านซ้ายนะครับ มือปัดเลยที่ 6 วางซ้ายนะครับ ยกขวาที่และแบมือ และถีบขาไปด้านหลังนะครับผมที่ 7 และหันตัวนะครับพลิกดึงขาดึงแขนมาที่และเตะขวาต่อเลย 8 และวางที่และสไลด์ขาซ้ายนะครับ ย่ำขวายกแขนทั้งสองข้างเลยที่ 1 2 สลับซ้าย 3 4 และขวาอีกครั้ง 5 และมือขวาปัดไหล่เร็วเลยครับผมที่และ 6 และย่ำซ้ายขวาสลับกันย่อลง 7 และ 8 และเตรียมชี้นะครับ จากนั้นสไลด์ถอยหลังครับผมมือขวาชี้เลยที่ 1 2 และ 3 ชี้อีกครั้ง 3 4 และชี้อีกครั้งครับผมก้าวขาขวาไปด้านซ้ายมือซ้ายรวบศีรษะ 5 ยกซ้ายที่และย้อนกลับครับผมมือซ้ายไขว้ด้านล่าง มือขวาครับผมที่ 6 และยกขาขวาขึ้นที่และต่อย 7 มือซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่างนะครับผมและเตะขวานะ แล้วก็วางขวานะครับผมดึงที่และย่ำซ้ายลงครับผมที่8พร้อมกับก้าวขวาเด้งเป้าจากซ้ายไปขวาเลยครับ มือไขว้กันเด้ง 1 2 3 จากนั้นครับผมให้ย่อลงเหมือนเดิม 4 และสไลด์ขวาครับผมที่ 5 หมุนด้านซ้ายเลย 6 และเตรียมวิดพื้นครับผมที่ 7 8 นะครับจากนั้นครับผมให้ถอยหลังมือขวาซ้ายสลับกันนะครับพร้อมกับวิดพื้นเลยนะครับถอยหลังด้วย 1 ซ้าย 2 ขวา 3 และเบิ้ลครับผม2ครั้งนะที่ 4 และ 5 6 จากนั้นครับผมจระเข้ฟาดหางขึ้นมาเลยวาดขวาเลยที่ 7 วาง 8 และมือซ้ายยกขึ้นมาครับเด้งเป้าและหุบเข่าที่ 1 2 3 3 4 และลุกขึ้นมา 5 6 และย่ำขวานะครับมือปัดเข้าที่ 7 และย่ำซ้ายนะครับชี้ซ้ายกระโดดเลยที่ 8 ลง 1 ใช้ส้นเท้านะครับพร้อมกับหมุนสะโพกไปทางด้านซ้ายนะครับเน้นส้นเท้านะพอ1เสร็จปุ๊บปลายเท้ามาเลยที่ 2 และอีกครั้งครับส้นเท้า 3 ปลายเท้า 4 และเตะขวานะครับไปทางด้านซ้ายที่ 5 และสไลด์ถอยหลังครับผมยกแขนขึ้น 6 7 8 และฟรีอะไรก็ได้ 1 เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 1 2 3 4 5 ย่อ 6 ชี้ 7 6 8 เด้งเป้า 1 และ 2 3 ไขว้ 4 เด้ง 5 และ 6 หมุน 7 ย่อ 8 สไลด์ 1 2 ขึ้น 3 เด้ง 4 ยก 5 เตะ 6 และ 7 ยก 8 ย่อ 1 2 ซ้าย 3 4 ขวา 5 ปัด 6 ย่ำ 7 และ 8 ชี้ 1 2 ชี้ 3 4 ซ้าย 5 กับ 6 เตะ 7 ลง 8 เด้ง 1 2 3 ลง 4 หมุน 5 6 ย่อ 7 8 ถอย 1 2 3 หยุด 4 และ 5 6 เวียง 7 8 หมุน 1 2 3 4 ขึ้น 5 6 ย่ำ 7 8 ลง 1 2 3 4 เตะ 5 สไลด์ 6 7 8 ฟรี 1 เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับลองดูด้านหน้าและด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผม stand by เลยมา5ย่อ6 9 7 6 8ย่อ1 2 3ไขว้4เด้ง5และ6หมุน7ย่อ8สไลด์1 2ขึ้น3 ไป4 5เตะ6เตะ7เตะ8ย่อ1 2ซ้าย3 4ขวา5ปัด6ย่ำ7และ8ชี้1 2ชี้3 4 9 5ไขว้6เตะ7และ8เด้ง1 2 3ย่อ4ไป5 6ย่อ7 8วิ่ง1 2 3 4 5 6หมุน7 8เด้ง1 2 3 4ขึ้น5 6ย่ำ7ชี้8ย่ำ1 2หมุน3 4เตะ5ถอย6 7 8ฟรี1เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Hit Me Up นะครับของพี่ TIMETHAI นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะ ก็สามารถฝึกได้เลยนะครับผมนี่โดนไปหลายทีเลยนะฮะกว่าจะเต้นได้นะครับโอ้โหเหนื่อยหอบเลยทีเดียวนะฮะต้องใช้ความแข็งแรงด้วยนะครับเพราะมีท่าวิดพื้นด้วยนะฮะใครอยากลองฝึกนะครับก็สามารถไปฝึกกันได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย